ดูนะ เอาจริงๆอ่ะถ้าคนสติสตางค์เขาเต็มพร้อมนะเขาคงไม่ทำอย่างผมแน่นอนเดี๋ยวผมจะไปละเราไม่ปั่นจักรยานไปหรอกเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไป แต่ไม่มอเตอร์ไซค์มันเสือกไม่มีไงเพราะฉะนั้นก็ต้องขับปั่นจักรยานไปนี่จักรยานคู่ใจของผมผมต้องปั่นมันไปแน่นอน <coughs> ผมบอกได้เลยว่า ตากล้องผมตอนนี้ร้อนมาก ไปส่งไปเลยคิดเลยว่ากูจะไปจริง ผมไม่ปั่นจักรยานไปจริงหรอกนะอากาศร้อนขนาดนี้ให้ปั่นจักรยานไปก็บ้าแล้วยิ่งใส่ชุดแบบนี้นะเป็นลมตายบอกไว้เลย ไปกันเลย แต่มันร้อนไงให้กับว่าปั่นไปตอนนี้ก็ หอบแฮกๆเหมือนกันนั่นแหละ save พลังงาน เข้าซอยนี้โอเคงั้นเจอกันที่นู่นแล้วกัน
ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปยังค่ายมวยสิงห์สะพานโขงซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านทุ่งงิ้วตำบลสถานอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายแต่ก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์มีว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง กำลังสู้กับผู้ชายอีกคนหนึ่งและก็มีอยู่ว่าผู้ชายคนนั้นทำการฝึกมวยมาอย่างนานนิดหนึ่งก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่แต่นี่คือเรื่องราว story ของเขาก่อนหน้านี้เขาเป็นผู้ชายผอมแห้งเล็กน้อยแต่ตอนนี้เขาไม่ใช่แล้วเขาเริ่มมีกล้ามเป็นมัดๆแล้วก็สู้กับคนนี้ไปวันสุดท้ายเขาก็สภาพนี้แหละครับ
แล้วนะครับทุกคนค่ายมวยสิงห์สะพานโขงกูอยู่นี่แล้วเย้ เพื่อนซีมาต้อนรับอย่างหนำใจ
ณค่ายมวยสิงห์สะพานโขง
นี่ค่ายมวยสิงห์สะพานโขง ชกมือครับผม
ในขณะนั้นเองพวกเขาก็กำลังเรียนกันอยู่นะครับเด็กๆก็กำลังเรียนกันอยู่ โดยครูชาตินะครับเจ้าของค่ายมวยส่วนผมก็ยืนแอคอยู่ตรงนี้นะครับเด็กๆก็ทำการเรียนพื้นฐานโดยการฝึกแบบ basic โดยพี่พรอมนะครับคนนี้นะครับมือกีตาร์ และก็นักร้องของเรา ส่วนนี้ครับคือครูสุชาตินะครับเจ้าของค่ายมวยของเรา
โอเคดึงกลับดึงกลับดึงกลับ
ที่นี่ก็เปิดให้เรียนฟรีนะครับช่วงนี้ไปจนถึงเดือนกันยานู่นเลยครับ ก็ใครสนใจก็สามารถเข้ามาเรียนได้เรียนฟรีนะครับ
6 1 2 7 1 บล็อกไป ซ้ายก็กลับมา ปึ้งปึ้ง
นี่ก็จะเป็นการล่อเป้านะครับเป็นการล่อเป้าให้ต่อยซ้ายต่อยขวา หมัดตรงนี่แหละครับเอาแบบ basic กันไปก่อน
สภาพเนี่ย
มาถึงช่วงท้าทายเด็กละท้าเด็กต่อย
เอาแรงกว่านี้ดิ เอาแรงกว่านี้ดิไม่ต้องกลัวกูหรอก แรงกว่านี้หน่อยปุ๊บเลยปุ๊บใส่หน้าผากพี่หนึ่งสองสาม ไม่เป็นไร
พร้อมไหม
มาเลย
นี่หรอกลองยืนแบบครูแล้ว นั่นแหละ
มาหนึ่งสองหนึ่งสอง
เวลาเขาก้าว เนี่ยนะ
นั่งก็ได้มา
เอายืนดิ
ลองมาลองมา
คือชิวไปปะ
ต่อยตัว เอา
คือค่ายนี้ชิวเกินอะ
การจะต้อง
มา หนึ่งสอง หนึ่งสอง
รอบ นี่
หนึ่งสอง
นั่นแหละ นั่นแหละ
แรงๆนี่แรง
หนึ่งสอง
นั่นแหละลูก
หนึ่งสอง
ๆ แรง
การจะตกอ่ะต่อย
กูว่ามันเริ่มแปลกมา
ต่อยการตรง
แรงแบบไหนวะ
ทำไม เริ่มใช่แล้วล่ะ
สองลบ
ตายแล้ว
ดีดี สองลบ
หนึ่งสอง
ดี
หนึ่งสอง
ดีลูกไปอยู่ พร้อมรอบเดี๋ยวพักเลย รอบเดียวเลย
คุณครูฮะบอกให้นักเรียนเอากางเกงขึ้นหน่อยฮะ
ครับ เอา
กางเกงหลุดตูดแล้วตอนนี้
ขึ้นให้นักเรียนหน่อยครูพร้อมครู ลบ มาก้าวมาหนึ่งสองลบ ลบ เอาหนึ่งสองลบลุก
อันนี้ตัวตึงนะตัวตึง
ลบ เอา ลบ เอา ลบ ปุ๊บแห้งๆการจะตกดีนี่แหละ
ไงฮะ
ถึงเวลาตัดสินแล้วบอกไว้ก่อนว่าผมนี่ไม่ออมมือแน่นอน งานเนี้ยไม่ออมมือแน่นอน
คุณยอมไหมฮะ
อย่าไปฟังมันฮะ
เดี๋ยวจะเอาพุงนวดให้
เอ้ยแล้ว
ดูไว้
คุณยังไงฮะ
มา อยากรู้มันสักอะไรเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไหว
มา
ไปกันต่อฮะ
เบาๆเบาๆ
รู้จักหมูผิวไหมครับ เดี๋ยวจะเฉิดฉายให้ดู
อย่าลืม
มีการลืมไหว้ด้วย
ครับผม
เนี่ย
ก่อนว่า
นี่คือ
<laughs> ก่อนที่เราจะ ลงนวมเนี่ยเราต้องไหว้เคารพรุ่นพี่
ฮะ
ครับ
โดยเฉพาะรุ่นพี่ที่เขา เสียสละเวลามาซ้อมให้กับเรา
ใช่ฮะ
มา
ตะโกนเพื่อ คลิปนี้ขอเตือนผู้ชมก่อนนะครับว่า
หนึ่งสองสาม
เราทำเพื่อความบันเทิงนะครับ
เอา
และวินาทีต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมจะได้พบ
เร็วอีก
หนึ่งสองสาม
กับ หมู
เร็วอีก
หอบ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 ในอีกไม่ช้า
เตะมา เตะมา
เชิญรับชมได้เลยครับ
เตะมา เตะมา เตะอีกเตะอีก เตะอีก
หนึ่งสอง
สามหก บน บน หนึ่งสองสามบนล่าง ล่างอะไรนะจับอะไรนะมาหนึ่งสองสามบนล่างบนล่างหนึ่งสองสามบนล่างบนล่างเตะมา บนซ้าย บน แรงอีก แรงโอ้ย แม่งไม่มีแรง
ถ้าเตะแรงก็กลัวพี่เขาจะเล่นกีตาร์ไม่ได้
แต่โทษทีอะไรนะช่วงนี้ไม่ได้เล่นใช่ไหมฮะ
ช่วงนี้ไม่ให้ได้เล่นครับ ถือไมค์ครับแต่ถ้าหักมาก็ถือไมค์ไม่ได้เหมือนกันครับขาไมค์ไม่ค่อยดีด้วยที่ร้านยังไงมา หนึ่งสองสามโอ้ เบิ้ล โอ้ เบิ้ลเบิ้ลโอ้โอ้หนึ่งสองสามเบิ้ล เบิ้ล เร็วอีกหนึ่งสองสามเบิ้ล เปิด มา เอาหนึ่งสองสามเปิด เอา มาหนึ่งสองสามเปิด ดี มัดลงมาเลยมาหนึ่งสอง
เป็นไงบ้างครับ
มันก็เตะไม่ได้แรงเลยหรอกแค่แดงเท่านั้นเอง
<laughs> งั้นเหรอ
แค่แดงไม่มีอะไร แดงนิดเดียว หนักหนัก ขวามาหนักหนัก หนักอีกหนักอีกอีกนิดนึง เฮ้ย
เอ
เฮ้ยเฮ้ย
อ
เข้ามา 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 เข้าลอยมา มาอีกหนึ่งสองสามมา ขวาสามมาหนึ่งสองสามมา หนึ่งสองสามเฮ้ยมันผิดด้านแล้ว
แม่งต่อยมวยหรือเล่นมวยปั้มวะ
หนึ่งสองสาม เฮงเฮง ฮุกมา ฮุกอีก
โอ้
เป็นไงฮะ
สงสาร สงสารตัวเองนี่แหละ เดี๋ยวจะไม่มีแรงกลับบ้าน
มันเป็น ทักษะที่เราจะต้องฝึกเพื่อให้ นักมวยเรากลับมา fit and firm เหมือนเดิมนะครับ
จริงเหรอฮะจริงเหรอ
จริงครับจริงครับไกลไปแล้ว
เป็นไงฮะ
ซูมไม่เห็นขี้มูกนะ
หนึ่งสองสาม ได้ปะ ได้ปะอีก แรงอีกแรงมีแค่นี้เหรอแรงมีแค่นี้เหรอเอาสุดๆเลยมา เอาจริงๆมามาเลย มา มา ดีมาแรงๆดีแรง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 เบิ้ลซ้ายเบิ้ลซ้ายเบิ้ลซ้าย เบิ้ลซ้าย ดีดี ดี ไอ้อย่าบ่นอย่าบ่นกูไอ้
ปิดคลิปเลยครับพี่
เอาถีบมา
มาดูบรรยากาศของการเรียนมวยกันดีกว่าครับ เมื่อกี้ถือว่าเป็นการบันเทิงแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ถ้าหากว่าใครมีความสนใจที่จะเรียนมวยไทยก็สามารถเข้ามาเรียนได้นะครับ ที่ค่ายมวยสิงห์สะพานโขงเดี๋ยวจะทิ้ง location ไว้ให้นะครับ เปิดเรียนฟรีนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาไปจนถึงเดือนกันยายนนู่นเลยครับ ในปี 2568 นี้นะครับ ถ้าหากว่าใครมีความสนใจก็สามารถเข้ามาเรียนด้วยกันได้นะครับ เข้ามาออกกำลังกายด้วยกันเพื่อฟิตหุ่นด้วยกันนะครับ
โคตรมันเร็วเนี่ย
ครับผมวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยฮะเหมือนกับที่เขาคุยแค่แดงฮะ
นะครับแต่ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาซ้อมในที่นี่นะครับก็มาฝึกกันได้เขาเปิดการ
ได้ครับ
เรียนกันอยู่
นะที่ค่ายมวยอะไรนะ
สิงห์สะพานโขง
สิงห์สะพานโขงนะผมนะแถวไหนนะฮะบอกพิกัดไว้หน่อย
เชียงของครับเชียงของซิตี้
เดี๋ยวเราจะมีGoogle Map
ใช่ครับ
ขึ้นให้ด้านล่างแล้วกันนะแล้วกันแล้วก็ที่ค่ายก็มีเสื้
ครับ
อขายด้วยเสื้อค่ายนะผมนะแล้วก็ใส่มาใส่ไปที่ไหนก็คนรู้จักโก้เก๋ใครเห็นก็อยากจะถ่ายรูปนะฮะใส่ปุ๊บมีแฟนปั๊บ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครที่อยากจะออกกำลังกายก็ สามารถมาออกกำลังกายอย่างพวกเราได้นะครับ แค่คุณมีกระจิตกระใจออกกำลังกาย
ครับ
คุณก็จะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นวันละนิด
ครับผม yes
หากดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยครับคลิปนี้ขอให้ทุกคนนั้นหันมารักษาสุขภาพตัวเองนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนเหมือนกับผมในปัจจุบันนี้ หลังจากที่ผมอ้วนเนี่ยผมป่วยง่ายสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะครับให้ทุกคนนั้นรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับ แล้วก็หันมาออกกำลังกายกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ปากลูกคอยจำได้พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหม โอเค ปักลูก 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 ปักลูกปักลูกโอเค action เริ่ม
1 2 3 1 2 3 1 2.